ว้าว ญาญ่า เปิดบ้านหลังงามที่นอร์เวย์ เป็นไม้เกือบทั้งหลังเหมือนอยู่ในนิยาย เดินทางกลับบ้านเกิดคุณพ่อซีกู๊ดที่ประเทศนอร์เวย์ เพื่อฉลองเทศกาลปีใหม่กับครอบครัวและวันหยุดยาวในปีนี้ สำหรับนางเอกซุปตาร์ ญาญ่า อุรัสยา เสปอร์บันด์ โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ญาญ่าได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมหน้ากับครอบครัวเพื่อฉลองเทศกาลคริสต์มาสไปแล้ว และล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ญาญ่าได้ออกมาโพสต์ภาพบรรยากาศภายในบ้าน ถึงแม้ว่าภายนอกจะเต็มไปด้วยหิมะ แต่ภายในอบอุ่นสุดๆเลย เป็นบ้านสไตล์ยุโรป ตกแต่งด้วยไม้เป็นหลัก มีครัว มีโต๊ะทานข้าว และมีเตาผิง เพิ่มความอบอุ่นดูไปแล้วเหมือนอยู่ในบ้านในนิยายสุดๆไปเลย